พรหมลิขิตฟีเวอร์แม้ไร้เงาโป๊ปธนวรรธน์แต่ก็มีหนุ่มหล่อที่ทำให้ห้างแตก สำหรับละครเรื่องพรหมลิขิตถือว่าเป็นละครที่มาแรงสุดๆในตอนนี้เลยก็ว่าได้ค่ะเพราะว่าสามารถกวาดเรตติ้งไปได้อย่างถล่มทลายตั้งแต่ อี พี แรกๆเลยกระแสตอบรับดีมากจริงๆค่ะล่าสุดทางด้านของทีมผู้จัดละครและเหล่านักแสดงก็ได้มีการจัดงานเพื่อพบปะแฟนๆนำทีมโดยเกรทวรินทรเด่นคุณงามเนตรนุ่นรมิดาและแอลอัมพางานนี้ก็มีอเจ้าไปต้อนรับกันแน่นห้างเลยทีเดียวค่ะแม้ว่างานนี้จะไม่มีพระเอกของเรื่องอย่างโป๊ปธนวรรธน์แต่ว่าก็มีหนุ่มหล่อที่ทำเอาห้างแตกไม่แพ้กันเรียกเสียงกรี๊ดสนั่นเลยทีเดียวซึ่งหนุ่มหล่อคนดังกล่าวนั้นก็คือเกรทนั่นเองค่ะโดยในเรื่องเกรทรับบทเป็นขุนหลวงท้ายสระโอ้ยหล่อออร่ากระจายเหลือเกินพ่อคุณ ทำเอาสาวๆกรี๊ดห้างแตกแล้วที่ห้างแตกก็เพราะว่าเขาคนนี้เลยจริงๆค่ะหล่อเข้มบาดใจซะเหลือเกิน